สวัสดีค่ะพี่น้องมาค่ะ มื้อนี้พามาเฮ็ดกากหมู เกือบโลนึงค่ะ 869 กรัมพุ่นนะ869 กิโลกรัมพุ่นนะ8 กรัมบ้านเฮาหั่นล่ะ เนาะค่ะเนาะนี่ก็สิเป็น เนี่ยมันหมูไขหมูอะค่ะ ติดเนื้อมานำอ้าวเฮามาหั่นกันเลยเนาะค่ะเนาะ ฉลองเขียงใหม่ค่ะ <laughs> เดี๋ยว บ่หั่นหนาเด้อค่ะเด้อ ชิ้นประมาณนี้ค่ะ ใหญ่ไปบ่ยาวไปบ่ เดี๋ยวเรามาลองเบิ่งกัน ยาวไป นี่ อ้าว เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ รอทอดเนาะค่ะเนาะ มาทอดมาเจียวกันเลยค่ะ ใส่น้ำอ้อยกระทะลงไปหน่อยนึงเนาะค่ะเนาะ นี่เลย เปิดไฟกลางนะคะเด้อ เฮ็ดกินค่ะ พอสิเจียวเอาน้ำมันมันไว้ถ้าเฮ็ดอาหารเนาะค่ะเนาะ น้ำมันเริ่มออกแล้ว จะแตกใส่ข่อยเด้อ <laughs> อันนี้หมักเกลือไว้ค่ะ หมักเกลือคลุกๆให้มันเข้ากัน หมักทิ้งไว้ สักพักนึงละค่ะ 15-20 นาทีก็แล้วแต่ เอามาหน่อยโพดเสียดายอยู่ <laughs> เดี๋ยวมื้อรุ่นไปใหม่ มื้อนี้วันอาทิตย์ร้านบ่เปิด ซุปเปอร์มาร์เก็ตบ่เปิดค่ะ เชฟกระทะเหล็ก กระทะเหล็กอีหลีได้เลยพี่น้อง <laughs> กระทะ1,400 ประมาณ50 ปีแล้วเด้อกระทะอันนี้ผมบ่ได้เว้าเล่นเด้อค่ะเด้อ ตั้งแต่ปู่กับย่าเพิ่นยังอยู่นำกันอยู่ค่ะ แฟนข่อยเพิ่นสิเอาถิ่มข่อยบอกหยุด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  เอาหมด เอามาไว้ใช้เนาะค่ะ ของดีเมืองนอกเขาบ่เก็บไว้ดอกเด้อค่ะเด้อ ที่ดีส่ำใดเขาเบิ่งที่พื้นที่เนาะค่ะเนาะ แล้วก็ อันใดบ่เอาเขาก็สิเอาไปใส่ตู้คอนเทนเนอร์ ถิ่มอย่างเดียวค่ะ เดี๋ยวอันแฟชั่นใหม่เดี๋ยว โมบายใหม่มันก็สิมาอีกเพิ่นว่า เขาก็ซื้อของใหม่เอาเพิ่นว่า บ่ถิ่มดอกก็เลยว่าจั่งซี้เนาะก็เลยเอามา ก็เลยฮ้องว่ากระทะพันปี <laughs> สภาพยังดีๆอยู่สิเอาไปถิ่มเนาะ น้ำมันเริ่มออกแล้วค่ะ ประโยชน์เยอะอร่อยพุงเพิ่นว่า เดี๋ยวเรามาเบิ่งตอน มันแล้วแล้วเนาะค่ะเนาะ มันต้องใช้เวลาทอดนะคะ ใช้เวลาจืดน้ำมัน เจียวน้ำมัน <laughs> จืดน้ำมันเพิ่นว่า เริ่มขึ้นเหลืองแล้วค่ะ เห็นไหมคะ น้ำมันก็เริ่มออกหลายแล้วนะคะ น้ำมันที่มีเนี่ย ที่ได้มาเนี่ย เขาสิเอาไว้เจียวไข่เนาะ ไว้เฮ็ดไข่เจียวไข่ดาว สำหรับทอดข่อยบ่เอาไปทอดเด้อเสียดาย <laughs> ของดีมีประโยชน์ เราต้องเก็บไว้ใช้แบบ ประหยัดนิดนึง ส่วนที่ทอดอย่างอื่นก็ใส่น้ำมันพืชเอาค่ะ ที่ทอดแบบ หม้อใหญ่ๆนะคะ หม้อข้างๆนี่ก็หม้อทอดละค่ะ <laughs> ใกล้จะเสร็จแล้วค่ะ ขึ้นเหลืองแล้ว เห็นคักบ่คะ น้ำมันได้หลายอยู่ค่ะ กินไปเลยของดีมีประโยชน์ แซ่บพร้อม เสร็จแล้วเหลืองกรอบ เหลือน้อยเดียว <laughs> อ้าว กำลังฮ้อนๆ เดี๋ยวเฮาคลุกรสดีเลยเนาะค่ะเนาะ มาละค่ะ เมนูผัดมาม่าใส่หมูเนาะค่ะเนาะ แล้วก็เฮาก็สิไปจัดจานกินกับกากหมูกันเนาะค่ะเนาะ เลยง่ายๆ ผัดใส่ผัก มีผักกะหล่ำ ต้นหอม แครอทหน่อยหนึ่ง อันนี้เฮ็ดให้ลูกสาวกินเด้อค่ะเด้อ ก็เลยบ่ใส่ผักหลาย ถ้าเป็นข้อยผักกองเอเล่ค่ะ <laughs> เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ผัดมาม่าใส่หมู และกากหมู กากหมูของเฮากะมีอันนี้ค่ะ ผักเครื่องเคียงของเฮากะมีอีกค่ะเนี่ย เพียบเลยมาเป็นสวน มีหมากแตง มีผักกาด เทียมจีน ต้นหอม หัวหอม อ้าว ตบท้ายด้วยกระเทียมเจียว เสร็จแล้วค่ะ พร้อมเสิร์ฟค่ะ มาแซ่บนำกันเด้อ